สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ นี่ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะดรกรีนสำหรับวันนี้นะคะ เดียก็จะมาแนะนำนะคะ สินค้าของดรกรีนนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยใครที่สอบถามกันมาเยอะนะคะว่าอยากได้เป็นเครื่องกรองน้ำนะคะสำหรับล้างหน้าแปรงฟันนะคะ ก็จะแนะนำนะคะให้เป็นรุ่น KENT HEALTH PLUS ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะสำหรับล้างหน้าแปรงฟันนะคะ หรือว่าจะเอาเป็นซักผ้าก็ได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะติดใต้ซิงค์นะคะ อ่างล้างหน้าได้เลยนะคะสำหรับใครที่ไม่มั่นใจนะคะในการใช้น้ำที่บ้านนะคะ บางคนเนี่ยหน้าผิวอักเสบง่ายนะคะ ยิ่งเจอน้ำที่ไม่สะอาดนะคะ ก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยปนเปื้อนด้วยแบคทีเรียนะคะ แล้วก็เชื้อโรคนะคะ อาจจะแพ้ได้นะคะ ก็แนะนำว่าควรที่จะติดนะคะ เป็นเครื่องกรองน้ำล้างหน้าตัวนี้นะคะ KENT HEALTH PLUS ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็เหมาะนะคะสำหรับเอาไว้ล้างหน้า แปรงฟัน ล้างมือนะคะ ล้างตานะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ สามารถที่จะติด ใต้ อ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ตัว KENT HEALTH PLUS เนี่ย ก็จะมีเป็นเทคโนโลยีนะคะ UF membrane นะคะ มีเส้นใยกวงนะคะ ชั้นสูงนะคะ ซึ่ง UF เนี่ยก็อย่างที่เรารู้กันนะคะว่าจะช่วยนะคะขจัดทั้ง กลิ่นสีนะคะ พวกสิ่งเจือปนนะคะ ที่มีขนาดเล็กนะคะ ที่มาจากน้ำนะคะ หรือจะเป็นพวกแบคทีเรียนะคะ แล้วก็ซีสเนี่ยจะสามารถกำจัดออกไปได้นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็คือ มีการออกแบบนะคะมาได้อย่างกระทัดรัดนะคะ ซึ่งสินค้าของเราจริงๆเนี่ยก็จะไม่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยก็ไม่เยอะด้วยนะคะ สามารถที่จะพกได้กระทัดรัดนะคะ จริงๆแล้วใครที่เปิดบ้านพักโฮมสเตย์รีสอร์ทนะคะ อยากให้ลูกค้าเนี่ยมีน้ำสะอาดไปใช้นะคะ ก็สามารถที่จะติดตั้งเป็นตัว KENT HEALTH PLUS ตัวนี้ได้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะ ว่ามีการกรองพิเศษนะคะ ด้วยรูพุนขนาด 0.01 ไมครอนนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถกรองทั้งแบคทีเรียนะคะ แล้วก็เชื้อโรคหรือว่าเชื้อไวรัสนะคะ ที่มากับน้ำนะคะทำให้เราล้างหน้าแปรงฟันนะคะได้อย่างสบายใจนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะสั่ง อยากจะซื้อนะคะ ไปติดตั้งที่บ้านนะคะ หรือว่าทำพวกธุรกิจหอพักบ้านพักนะคะ ก็สามารถที่จะสั่งได้นะคะ กับทางดรกรีนนะคะ แอดไลน์มาก็ได้ ID ไลน์ก็จะเป็น @ นะคะ DRGREEN หรือจะโทรมาก็ได้ที่เบอร์ 0926382366 นะคะ หรือว่าเบอร์ 0926382229 ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ การแนะนำสินค้าของดรกรีนค่ะ